ทำไมคุณถึงยังไม่เจอความรักดีๆสักที ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูมะปราง Power.insideout ค่ะ วันนี้ครูปังอยากจะพูด topic เรื่องของความรักนะคะ คุณลองสังเกตดูนะว่าเออทุกวันนี้ค่ะ ถ้าคุณไม่สมหวังเรื่องของความรัก คุณรู้สึกว่าคุณเจอความสัมพันธ์แย่ๆ ที่คุณก็เหมือนเคยเจอมาก่อนหน้านี้แล้ว ทุกวันนี้ก็ยังมาเจอใหม่นะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบแย่ๆเหมือนเดิมซ้ำไปซ้ำมาเนี่ย เป็นเพราะอะไรแล้วเราจะสามารถหาความรักดีๆสักทีได้หรือยังนะคะ เออทีนี้ค่ะ วันนี้ครูปังเนี่ยมีคำถามคำถามหนึ่งจะมาถามกับคุณค่ะ นั่นก็คือถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนเนาะเป็นหนึ่งคนที่เป็น double คุณสองคนนะคะ วันนี้เนี่ยคุณน่ะอยากเป็นแฟนกับตัวเองหรือยังคะ เออคำถามนี้น่าสนใจไหมคุณว่าตัวคุณน่ะอยากเป็นแฟนกับตัวคุณแล้วหรือยังคะวันนี้ ถ้าคำตอบก็คือ อืม ก็ยังนะ ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองแบบงุ้งงิงงุ้งงิงอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือคำตอบคำตอบหนึ่งค่ะที่ครูปังจะมาใบ้ว่าความจริงแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราอยากเจอความรักที่ดีเนี่ย สิ่งแรกเลยอะคือคุณต้องรักตัวเอง ชอบตัวเองในแบบที่คุณเป็นก่อน คุณอย่าเพิ่งไปคิดว่าคุณจะต้องเจอคนที่มาเขาเรียกว่าเป็นการเยียวยาตัวคุณ คุณจงไม่คิดแบบนั้นนะคะ อันนี้คือความคิดที่ผิดในเรื่องของการจะหาความรักดีๆ สิ่งที่สำคัญเลยค่ะ คือเรื่องของ self love เนอะการที่คุณรักตัวเอง รักตัวเองแบบที่คุณชอบตัวเองทำในสิ่งที่คุณอะอยากทำแล้วก็เป็นตัวคุณที่คุณอยากเป็น สิ่งนี้สำคัญค่ะ เป็นตัวคุณที่คุณอยากเป็นก็คือคนที่เป็นความรักอะถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่ขาดแคลนความรัก แล้วคุณต้องการให้ใครสักคนมาเติมเต็มคุณอะแสดงว่าเนี้ยคุณกำลังเรียกร้องให้ใครสักคนหนึ่งมาทำอะไรกับคุณ ซึ่งความสัมพันธ์แบบนี้ค่ะ มันจะไม่ยั่งยืน ทีนี้ถ้าคุณไปเรียกร้องขอขอขอ ถ้าวันหนึ่งมันไม่ได้ขึ้นมา คุณจะรู้สึกแย่ คุณจะรู้สึกไม่ happy กับ relationship นี้ แต่จะดีกว่าไหม ถ้าวันนี้คุณทั้งสองคนอ่ะเป็นคนที่เป็นความรักทั้งคู่ คือเติมเต็มเหมือนกันทั้งคู่ แล้วเอาความรักที่มีให้กันเนี่ยค่ะ มาแลกเปลี่ยนกัน คือต่างฝ่ายต่างเติมเต็มอะค่ะ เหมือนเป็นแก้วน้ำที่เต็มเหมือนกันสองแก้วเนี่ย และให้ความรักที่ดีแก่กันครูปังมองว่าแบบนี้ดีกว่าเยอะเลยนะคะ แล้วเมื่อคุณสามารถปรับตัวเองอะค่ะ กลายเป็นคนที่แบบรักตัวเองได้อย่างแท้จริงนะคะทำให้คุณสามารถดึงดูดคนที่เหมือนคุณได้ ถ้าคุณศึกษาเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ย คุณก็จะรู้ว่าคนที่เหมือนกันก็ดึงดูดเข้ามาหาคุณถูกไหมคะ เหมือนกับเพื่อนรอบข้างของคุณนะคะ ก็จะเป็นภาพสะท้อนตัวคุณข้างในว่าคุณเป็นคนแบบไหน คุณคบกับคนแบบไหน ดังนั้นเรื่องของความสัมพันธ์ความรักก็เหมือนกันค่ะ ถ้าวันนี้คุณดึงดูดคนที่คุณก็แบบอะไรเนี่ย ทำไมเข้ามาแบบนี้ อยากให้คุณมองว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เป็นกระจกสะท้อนตัวคุณบางอย่าง ที่ว่าจักรวาลกำลังส่งคนคนนี้ให้คุณรู้จักเนี่ย เพื่อให้คุณคิดตระหนักรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างได้ว่าวันนี้เนี่ย ถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณเนี่ยจะกลับมารักตัวเองจริงๆนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงจากโลกภายในของตัวเองได้ เรื่องของ mindset เรื่องของความเชื่อความรู้สึกเนี่ยค่ะ คุณจะดึงดูดคนแบบเดิมๆเข้ามา แพทเทิร์นเดิมๆ หรือนะคะ ถ้าจากคุณเอ่อ อ่า แคนนอน เนาะ เขาก็จะบอกว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์เดิมๆเนี่ย เป็นเพราะว่าเราไม่เคยเรียนรู้จากเหตุการณ์นั้นค่ะ เรียนรู้คืออะไรคะ ก็คือสมมติว่าคุณเจอความสัมพันธ์แบบหนึ่ง แล้วคุณแบบ คุณไม่ได้ยอมรับเรียนรู้ว่า เฮ้ย สิ่งนี้เกิดขึ้นนะเพื่อให้ฉันเรียนรู้และเติบโตขึ้นไปทิศทางไหน ถ้าคุณไม่เคยแบบ ไม่เคยเรียนรู้อะไรเลยอ่ะ คุณก็จะอยู่ที่เดิมค่ะ แต่การที่คุณจะก้าวข้ามผ่าน step ตรงนี้จุดตรงนี้ไปได้ คุณต้องเรียนรู้ให้มากพอ เรียนรู้แล้วไม่ทำแบบเดิมอีก อย่างเช่นสมมติว่าคุณเป็นคนที่แบบคอยแต่จะงอนอะไรนิดหน่อย คุณก็งอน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 อย่างเงี้ย เออ ให้คุณรู้ไว้นะว่าสมมติว่าคุณเป็นคนคนนั้นที่แบบโดนอีกคนนึงงอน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  คุณจะรู้สึกยังไงใช่ไหมคะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่แบบคุณต้องไปเรียนรู้ว่าเฮ้ย เออ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคเนี่ย มันคือจุดไหน แล้วคุณเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้บ้าง แล้วคุณจะสามารถพัฒนาตัวเองตรงไหนได้บ้าง แต่สิ่งที่สำคัญเลยที่สุดเนี่ยค่ะ คือคุณต้องเป็นคนที่เติมเต็มก่อน เท่านี้คุณยังขาด คุณต้องการให้ใครสักคนมา ให้อะไรกับคุณน่ะ อันนี้มันไม่ใช่ความรักที่แท้จริงนะคะ ความรักที่แท้จริงคือความรักที่อยากจะให้อะค่ะ เหมือนอารมณ์เหมือนคุณมีน้องหมาน้องแมวแล้วคุณอยากจะให้ด้วยความรักแบบไม่ได้หวังผลตอบแทนมันอะไรอะ อันนี้เขาเรียกว่าความรัก นะคะ อย่างครูปังเองอะพูดได้เพราะว่าครูปังอะตอนนี้เจอคนที่ครูปังแบบครูปังรักมากก็คือเป็นแฟนคนปัจจุบันเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้ครูปังก็เคยมีความสัมพันธ์ที่แบบเรียกร้องอยากให้เขาทำนู่นทำนี่ให้ตลอดเวลา คือตัวเองแบบไม่เติมเต็มไม่มีความสุขกับตัวเองนะคะ เออเราก็ดึงดูดแต่อะไรก็ไม่รู้เข้ามาค่ะ ก็แต่ละคนที่เข้ามาก็เหมือนแบบจะต้องการอะไรจากเราตลอดเวลาเหมือนกันนะคะ เหมือนเราก็ต้องการให้เขาทำมานี้ให้ เขาก็ต้องการให้เราทำมานี้ให้ คือแบบ คือต่างฝ่ายต่างไม่ใช่ความสุขของกันและกันอะ เออ มันทำให้ครูปังมานั่งคิดว่า เอ๊ะ มัน มันเกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมเราถึงเจอเหตุการณ์แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ มันคือจุดแรกเลยที่ทำให้ครูปังอะเข้าสู่เรื่องของการศึกษาเรื่องของพลังงาน เรื่องของจิตใจนะคะ จากเหตุการณ์ความรักที่แบบไม่สมหวัง แล้วพอมาเรียนเรื่องพวกนี้อะค่ะ แล้วครูปังปรับจูนตัวเองใหม่ มาปรับพลังงานตัวเองใหม่ กลับมารักตัวเองใหม่เนี่ยค่ะ ทำให้ครูปังสามารถดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาได้ ซึ่งแฟนครูมะปรางคนปัจจุบันเนี่ยค่ะ เขาก็เป็นคนที่แบบเขามีความสุขอยู่แล้วอะค่ะในชีวิตของเขา เขาแบบมีความแบบ peace in mind มาก แล้วก็ คือบางครูป้าปังรู้สึกว่าแบบเออพลังงานอะเป็นเรื่องสำคัญ คือสนใจเรื่องเดียวกันเรื่องพลังงาน คือ คือรู้สึกว่าแบบมันมีหลายอย่างที่จูนเข้าหากันแล้วเราแบบมีความสุขนะคะ คือไม่ได้แบบว่าฉันต้องการให้เธอทำอะไรให้แล้วเธอถึงจะมีความสุขอะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเอ้ยต่างคนต่างให้ ให้เท่าที่ให้ได้ แล้วก็แบบมีความสุขกับการแบ่งปันนะคะ คือไม่ได้แบบต้องการเธอต้องทำมานี่ให้ฉันนะฉันถึงจะมีความสุขฉันถึงจะรักเธออะไม่ใช่ แต่เป็นความรักที่แบบเราอยากที่จะแบ่งปันให้กันและกัน อันนี้ค่ะคือสิ่งหนึ่งที่ครูปังจะมาแชร์ในคลิปวิดีโอนี้ด้วยว่าแบบเฮ้ยอย่างครูปังเป็นยังไงเรื่องความรักอะไรเงี้ยมาพูดวิดีโอเรื่องนี้ อันนี้คือแชร์จากประสบการณ์ส่วนตัวด้วยอะค่ะว่าแบบเออเวลาที่ครูปังแบบรักตัวเองจริงๆอะช่วงเวลาที่ครูปังจะก่อนที่จะเจอแฟนนะคะเป็นช่วงเวลาที่ครูปังรักตัวเองมากเลยนะคือแบบมีการฝึกนั่งสมาธิฝึก gratitude นะคะแล้วก็แบบรักตัวเองตั้งแต่ภายในจนถึงภายนอกเนี่ยค่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็ศึกษาเรื่องของจิตใจเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะจนกระทั่งรู้สึกว่าเรามีความสุขในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะทำงานด้วยความสุขเจอผู้คนรอบข้างด้วยความสุข แล้วพอครูปังเป็นความสุขแล้วค่ะทำให้ครูปังสามารถดึงดูดเหตุการณ์ดีๆเข้ามาหรืออย่างเหตุการณ์ที่ครูปังได้มาอยู่ที่ต่างประเทศหรือว่าได้เจอกับแฟนนะคะเกิดขึ้นพร้อมๆกันเลยนะซึ่งครูปังมองว่าเฮ้ยเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วล่ะมันจะเป็นเรื่องที่ว่าเพราะเราเนี่ย พัฒนาตัวเองจากภายในทำให้เราสามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้แล้วก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าเอ้ยฉันทำแป๊บเดียวแล้วมันจะดึงดูดได้เลยเรื่องพวกนี้ค่ะคุณต้องใช้เวลาค่อยๆรักตัวเองค่อยๆศึกษาตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็อย่าลืมตั้งคำถามตัวเองว่าวันนี้อ่ะคุณอยากจะเป็นแฟนกับตัวคุณหรือยัง ถ้าคำตอบคือยังไม่ใช่แสดงว่าณตอนนี้เนี่ยคือจุดที่คุณต้องพัฒนาตัวเองต่อไปคุณต้องกลับมารักตัวเองจริงๆ แล้วพอวันนึงที่คุณรู้สึกว่าใช่ละวันนี้ฉันรักตัวเองฉันอยากเป็นแฟนกับตัวเองมากเลยคนเนี้ยผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้คือแบบถ้าฉันได้เป็นแฟนเธอคือแบบฉันโชคดีมากอะให้คุณเริ่มมองหาความสัมพันธ์ค่ะ โอเคว่า แล้วก็เวลาที่คุณเจอใครก็ตามในความสัมพันธ์เนี่ยให้คุณลองถามเรื่องของ mindset ก่อนเลยอันดับแรกนะคะอย่างครูปังเองก็ทำก็คือแบบถามเรื่อง mindset เรื่องมุมมองการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็คือถามคำถามที่มันลึกซึ้งนะคะไม่ใช่แบบถามคำถามเธอกินข้าวยังอะไร <laughs> นึกออกไหมคะสมมติว่าอยากเจอคนที่ใช่จริงๆอ่ะเรื่องของ mindset เรื่องของความคิดความรู้สึกการศึกษา ในเรื่องเรื่องเดียวกันน่ะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญค่ะแล้วก็ลองดูว่าคนคนนี้เขาแมทชิ่งกับคุณหรือเปล่าอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เหมือนกันก็ได้นะคะอย่างตัวครูปังเองกับแฟนน่ะก็เป็นคนที่ตรงกันข้ามเรียกว่าง่ายๆอ่ะคือเขาเป็นคนแบบง่ายๆครูปังก็แบบเป็นคนแบบ เรียกไงเหมือนเราจะแบบ ค่อนข้างจะแบบ ไฟไฟนิดนึงเออไม่ใช่ไฟแบบนั้นนะหมายถึงว่าเป็นคนที่ที่ชอบทำอะไรแบบทำทำทำนึกออกปะเออนะคะก็คือแบบเป็นเป็นคนละเป็นคนละสไตล์แต่ว่าเข้ากันได้ดีหรือว่าแบบเรียกว่าเป็น balance กันพอดีนะคะแล้วก็ เออครูปังมองว่าเรื่องของความรักที่อยากจะให้อ่ะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญครูปังก็ให้เขาแบบไม่ได้คิดอะไรเขาก็ให้แบบครูปังแบบให้ด้วยใจอ่ะครูปังว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งหนึ่งที่จะสามารถช่วยทำให้คุณนะคะสามารถวัดได้ว่าคนคนนี้ ใช่หรือไม่ใช่จากการที่แบบให้ด้วยใจจริงๆที่แบบฉันไม่ได้แบบ เธอต้องมาทำนี่ให้ฉันนะอะไรอย่างเงี้ยเออนี่คือสิ่งที่ครูปังแบบจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะที่จะแชร์ให้นะก็คือเรื่องของสิ่งที่เราเสพด้วยนะคะสมมติวันนี้คุณอยากจะเจอความรักดีๆนะแล้วคุณน่ะยังนั่งฟังเพลงเศร้าจมกับความเศร้าวนไปวนมา เอาตัวเองไม่ออกมาสักทีเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่คุณกำลังบอกจิตใต้สำนึกของคุณอยู่ว่าคุณกำลัง stuck อยู่ในความรักที่ไม่สมหวังทำให้คุณดึงดูดแต่ความรักที่ไม่สมหวังเข้ามาในชีวิตของคุณ ดังนั้นวันนี้ค่ะ เปลี่ยนการฟังเพลงซะนะคะ เลิกเพลงเศร้าไปฟังไปฟังเพลงที่เป็นความรัก ฟังเพลงที่เป็นความสุข อันนี้ใช้เองค่ะครูปังทำด้วยตัวเองเราก็แบบว่าเฮ้ยมันได้ผลจริงๆ คือแบบเมื่อก่อนครูปังก็เป็นคนเสพติดเพลงเศร้านะคะ ฟังเพลงเศร้าแล้วก็จะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย เออตอนหลังก็เลยเปลี่ยนแนวนะคะพอศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูดเรื่องของจิตใต้สำนึกเนี่ยรู้กฎเรื่องพวกนี้ก็เลยทำให้ครูปังเลิกค่ะ แล้วพอเลิกฟังเพลงความรักแบบว่านั่งฟังเพลงแบบอะไรนะ ผู้ชายขอแต่งงานผู้หญิงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอินเออจะเป็นผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเออมันแบบมันมีความสุขนะคะ แล้วไม่นานนะคะ ก็ดึงดูดแฟนครูปังเข้ามาได้นะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องไม่บังเอิญเหมือนกันนะคะ ดังนั้นวันนี้คุณไปเลือกข่าวที่คุณเสพเลยนะแล้วคุณชอบไปเสพข่าวที่แบบคนเลิกกันแล้วคุณแบบไปอิน อย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่คุณกำลังตอกย้ำจิตใต้สำนึกว่าคุณกำลังเจอความรักที่ไม่สมหวัง ดังนั้นวันนี้เลือกข่าวที่เสพ สิ่งนี้ก็สามารถช่วยคุณได้เช่นเดียวกันค่ะครูปังก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครก็ตามนะคะ ที่อยากจะหาความรักดีๆ แล้วไม่รู้จะทำยังไง วันนี้อย่าลืมตั้งคำถามค่ะ ว่าคุณอยากเป็นแฟนกับตัวคุณแล้วหรือยังนะคะ ถ้าคำตอบคือไม่วันนี้กลับไป work on กับตัวเองซะ กลับไปรักตัวเองมากๆค่ะ พัฒนาตัวเองยกระดับจิตใจของตัวเอง แล้วคุณจะสามารถ matching คนที่คุณต้องการได้ในไม่ช้าค่ะ ครูปังเป็นกำลังใจให้ เพราะพลังในการสร้างอยู่ในตัวคุณ วันนี้ครูปังเพยเซลขอลาไปก่อน ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี วันนี้สวัสดีค่ะ